โต
เอาเสื้อเสื้อยิ้ม
อื
เบื้องหลัง
มเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออ่าฮะยิ้มหอมหอมหอม
อืม
คือจะไม่ได้เห็น
หอมยาชีหน่อย
ไม่ได้เห็นเดี๋ยวหึงปันเลยเนาะ
ไม่เห็นเด็กตะเหิงนมินเนาะ
อยู่แต่แต่มินอยู่ไหน
คิดถึงยาชีไหม
มินอยู่กกอก
คิดถึงยาชีไหม
อืม
คิดถึง
นอนกับย่าแมลงอะโอ
เออ ตอนตอน้ยาตอนยาไปกกอกก็บ่ได้เห็นละบ่
ย ไม่ได้เห็นมันไป
ไป
บ่ได้เห็นไป
โรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียนเนาะ
มันไปโรงเรียน
อืมป้าปูก็ไปป้าปูก็ไม่เห็นแอดมินมากัน
มันไม่ได้เห็นมัน อืม
กินข้าวจี้
ก็นั้น
ไปบ้าง
ก็นามินเข้าโรงเรียนก่อน
เออน้องมินเข้าโรงเรียนน้องมินอยู่อยู่ปไหนละ
อืม เข้าโรงเรียนก่อน
ปแปด
ต้นหนึ่ง
ปหนึ่ง
ปหนึ่งแล้วเหรอ
อสองอหนึ่ง
อะไรนะตอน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 ที่อยู่น่ะอหย่างก็อนุบาลอหย่างก็อนุบาลหนึ่งทับสามบ่พุ่นละ
อหนึ่ง
อืม อันนี้อยู่อสองหรือเปล่า
อันนี้อสองบ่ลูกอืม
ต้นหนึ่งก็
ปหนึ่งทับสองบ่
เออ
เราเป็นปหนึ่งก็ได้อ่ะ
อ่าป
น้องจะเป็นปหนึ่งให้ได้เลยเหรอ
หนู
อืม
ปหนึ่งอะนะ
จะต้องเป็นปหนึ่ง
แล้วพี่ซีล่ะเล่นกับพี่ซีไหมตอนเย็นนะ
เล่นกับน้อง
ไปเล่นกับพี่ซีไหม
เล่นกับน้องบีเอ็ม
เล่นกับพี่วีเอ็มบ่
น้องบีเอ็ม
น้องวีเอ็ม
แล้วก็วิ่ง
อืม
ตอนตอน
วิ่ง
แล้วก็เล่นด้วยกัน
นั้น
แล้วก็ทะเลาะกัน แล้วก็เล่นด้วย
บางวัน
แบบแบบ
กัน
ถอยก่อน
นึงแบบ
เอ้ยไปเหยียบนะ
อ่ะ
แล้วก็
แป๊บนึง
น้องพระพิง
ตอนเล่นตอนไปเล่นกับบีเอ็มบีเอ็มสัตว์น้ำใส
แล้วก็น้องอะไรอีก
โอ
โล
เลอ้ โอ
แล้วน้องทำยังไงสาดดินเลยเหรอ
้ อืม
ผัก
แล้วน้องทำยังไง
พริก ไอ้นี่
เอาเอาเอา
ไอ้นี่ข้าวคั่ว
เอาเข็มฉีดยาเอ้ยไม่ใช่
ถั่ว
เอาเข็มฉีดยาแบบขนมไหม
แล้วก็ผักส้ม
อ๋อแบบเป็นขนม
แล้วก็
ผักผักบุ้ง
ใช่ไหม
แล้วก็
ไม่ได้รูดอันนี้ซื้อ
กินกินหมดแล้วก็
มันหมดแล้วก็เราใช้สองร้อย
ดูใส่น้ำแล้วก็
ใช้ต่อวันเลย
เอาเอาพุ่งน้ำใส่บีเอ็ม
อ๋
อ๋
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายย่าชิก่อน
อ
อ
ช็อตช็อตอืม
อืม
อืมโอเค
วินาที
เออ
ไหนจำป้าแอนได้ไหม ได้มามามาขอหอมหน่อยเด้อขอหอมหน่อย
อ่า อ่า
อืมเป็นไงสบายดีไหมลูกสบายดีนะไหนหนูตัวโตยังดูสิตัวโตยัง
อ่า มากับใครนี่
โอ้ยสวัสดี FC ก่อน
มีน้อย
ไปรับมา
ค่ะ
อืม
เป็นไง เป็นไงลูก
จำได้ทุกคนไหมลูก
จำได้ทุกคนไหม
บอกเลยเมื่อกี้หนู
เออ
สวัสดีครบหรือยังคะ
หนูหนูไปเอา
เออ
บัดเดีย
บุญเหลือบุญรอดเข้าคอกมา
โอ้ยทำไมเก่งจัง
เออ
เห
เลย
เออเก่งจังเลย
รอ โอ้ย
แล้วเย็นนี้นอนไหน
นอนกับป้าแอน
นอนกับป้าแอนไหม
นอนกับยา
เ
เอ้
ชี
อืม
ออ
ยเอาเลือกนอนกับใครเลือกนอนกับใคร
อืม
นอนกับ
อ่
เอ
เออนากายา
า
๊ะ
ชิโอ
แล้วแล้วไม่นอน้กับป้าแอนบ่ป้าแอนไหนชี้ที่ป้าแอนไหน
อืม
แอนที่สวยๆอ่ะ
แอนไหน ชี้ชี้
เออ
เอ๊ะโอ้ยไปปิดประตูก่อนเด้อพี่น้อง
อยู่แต่หลังรถนะเปิดกระบะ
เปิดตรงเป็นแล้วมันมีถึงอย่างว่า
บ้านยา บ้านย่าชีเพิ่นว่าอ้าย
บ้านยาชีเอ้ยมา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 โอ้ย
กลับบ้านก็ไม่ได้เจอ
เออโทรศัพท์บ่เห็นว่าล่ะ
อืม
มามานี่หน่อยขอกอดหน่อยเร็วขอกอดหน่อยมา
มี อ่ะบ้าไป
เอ้ยช่องผมเท่จังเลย
มา
อืม
ขอกอดหน่อย
เขินเขิน
ลุงนี้เอามาด้วยแล้ว
เออ อืม
จำกันได้ไหมอะ
เอ้ย
จำกันได้ไหมใคร
ได้ค่ะ
เออ
เฮ้ย
มันจำได้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องให้ตังค์มาแล้วจำ
อ่ะพูดกันไปเอาอัน
ได้ติป
กันได้
นั้นก่อนใช่เนี่ย
ได้ติป
เอาไหม
จำได้ แค่จำได้ก็ได้ติปแล้วอะ
กันไปเอากลับมา
ให้จำได้ก็ได้ตังค์แล้ว มันไม่ยากหรอก
หนูก็จำได้นะ
อ้าวนี่แค่จำได้ จ้า เอ
เออ
อ รู้จักหวัดดีด้วยเห็นไหม
หนูหนูก็จำได้
มากอดหอมแก้มก่อนนี่ เห็นไหม
ทำได้ทุกอย่าง
เก็บไว้นะ
น้ำตก
เอาเก็บไว้ตังค์เก็บไว้
ฮะเก็บไว้เก็บไว้ เดี๋ยวหาย
อืมเก็บไว้
มาน้องมากับใครบ้างคะ
มากับป้าแนน
แล้วก็
พี่เปรี้ยว
เปรี้ยวให้เปรี้ยวเป็นคนขับรถนะมินเป็น
เป็นคนซ้อนเหรอ อ๋อ เป็นคนนั่ง
นึกว่าแม่นึกว่าแอดมินเป็นคนขับแม่เปรี้ยวเป็นคน
ไม่ใช่ขับไม่เป็น
นอนเหรอ
เออ
น้องมินหลับมาหรือเปล่า
เดี๋ยวนะเปิดไฟก่อนนะมิน
ให้อาหารแมวด้วย
มาถึงนานหรือยังคะ น้องมาถึงนานยัง
งานแล้ว
นานแล้วเหรอกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงก่อนจะค่ำ
ชั่วโมงก่อนจะค่ำ
โอ้
โอ้ยน้องมาไม่ทันวิ่งกับป้าแอนอะ
ถูกต้องด้วย
พรุ่งนี้ไปแอดวิ่งใหม่
น้องมาไม่ทันแฟนวิ่งเลย
บอกไปแอนดิมาอยู่กี่วัน
น้องมาอยู่กี่วันจ๊ะ
บอกลุงเสือว่ากี่วันน่ะ อาทิตย์หนึ่งไม่ใช่เหรอ
แล้วไปกินหมูกระทะกันไหมตอนเย็นอะไปใช่ไหม <laughs> เหรอ เราไปเหรอ ช่วยป้าแอนแพ็คของไหม ช่วยได้ไหมน้องช่วยได้ไหม
ช่วย
ช่วยได้
โอ้ทำไมเก่งจังเลย
ช่วยได้ค่ะ
เดี๋ยวป้าแตนให้ติ๊บ
อร่อย
ช่วยป้าแอนแพ็คของป้าแตนให้ติ๊บนะ โอเคไหมพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ตื่นเช้ามาแพ็คเลยนะ โอเค
ครูกลับบ้านง่ายไหม
หืม
กลับบ้านง่ายไหม
ทำไม
เกาของก่อนปะ
ไปเอาของได้เดี๋ยวตามตามไปเอาของนะเห็นไหม
เกาของอย่างเดียวก็พอ
เขาขึ้นไปเก็บของบ่
บอกว่าพอไปเขาก็ไปตลาดนั่นแหละตามไปตลาดมาเจอกันเหรอ
ฮึแสดงว่าไปซา
ไป ออกออกไปแป๊บนึงสักพักอะแหละ แล้วก็เขาก็ปุ๊บเข้ามาเลย เราเราก็เลยใช้คำว่า อ๋อ มันเป็นแผนของเรานั่นแหละที่เราไม่ <laughs> นี่เขามาจอดถึงนี่เลยอ่ะ เอออามิน
ทำไมใส่ชุดสวยจัง
โอ้ได้ตังค์ร้อยหนึ่งแล้วได้ไปเซเว่นแล้ว
เก็บไว้ดีๆนะ เก็บไว้ใช้
ไหนล่ะ
เก็บไว้ใช้ไปโรงเรียน
ไหนล่ะถุงถุงกระเป๋าไอ้นั่นน่ะไอเอาออกมาโชว์ช่องย่าชีดิ ไหนได้อะไร ได้ชุด ชุดสวย ของใคร
อ้าว
เรื่อง
เขาเอาไปแล้วนี่
ของใคร ของใครเอาให้ ชุดอะ
ป้าปู
กับใคร
กับลุงเสือ
ป้าปูกับลุงเฉืออายัดเข้าไปแล้วก็เงินอยู่ในนั้น นี่ได้ชุดด้วย
เงินเก็บดี
โอเค เอาไว้ให้แม่ ป้าปุกับลุงเสือ
คิดไปเรื่อย
นี่ นั่งกับป้าแอนกับลุงเสือ
โอ้ป้าเดี๋ยวซื้อข้าวโพดต่อต่อเพิ่มเอาน้องซื้อมาจากไหนเนี่ยข้าวโพดเนี่ย
ๆตลาดอะไรนะวานอนใช่ไหม
ชูคือแวะหลายบอง
แวะแวะตลาดละหม่องไง
กดขั้นโฆษณารอบแรกดำเนินการต่อแล้วมันไม่ มันเด้งออก
มันไม่ให้เลย
มันมันยังไม่ตรวจมันบอกงี้
พอตรวจเสร็จปุ๊บมันจะสีแดง
ไม่ได้นะ
ไม่ให้
โอ้
อืม ได้ข่าวว่าเรียน ได้ข่าวว่าเรียน เรียนพิเศษด้วยเปล่า อืมหนูหนูตื่นเช้าไหมคะ ตื่นเช้า เออ แล้วก็ตอนเช้าทานอะไรไปโรงเรียน
รับยัง
รับ
ข้าวผัด
ข้าวผัด
กับกับขนม
อืม ได้ข่าวว่า เอ่อ เอ่อ วาดภาพเก่ง หนูวาดภาพเก่งหรือยังคะ
ถ้าบ้านเสร็จแล้ว
โอ้โห
ภาพชุดนะพี่เสือ
น้ามันให้อาหารแมวด้วยนะ
พี่เสือภาพชุดเหรอ
เราให้อาหารแมวไม่ดาเหรอไม่ดาไม่อยู่ไม่ดากลับบ้าน
ชุดอะไร
ที่ให้ชุดนะนะ
กกตูม
สี่คนไง
เหรอ
ใช่
อ๋อ หมายถึงว่าตอนมอบชุด พี่ไม่ได้เอาเลย พี่ก็เลยไม่ได้แคป เดี๋ยวแคปให้ก็ได้
แคป แคปมา เพราะว่ามันไม่เห็นหนู
เพราะพี่ไม่ได้เอาจุดนั้นมาลงปกมาขายไง
อื ม ป้าไปถึงอันนั้นพูดเลยเนี่ยในค่ำปานนี้ แล้วอะไรต่อ
ภูมิใจมากเลยซื้อผงซักผ้า 99 บาท
ใช่
แอน
ทำไมเป็นตัวที่ใช้ประจำเหรอ
ไม่ค่ะ ซื้อให้ยาชีแล้วมันมีโปรโมชั่นสำหรับ all member
อืม
จาก 175เหลือ 99
ที่ไหน
เด้อ
เซเว่น
ยุงเด้อยุงเด้อมินเด้อยุง
มินมานั่งฝั่งนี้มานั่งข้างลุงเสือ
แบบน้ำหรือแบบผง
แบบผง
ของเอเซลเหรอ
นั่งอยู่ตรงพัดลมนี่ที่ว่าปุ๊บเปิดพัดลมให้
โอโมพัท
แล้วแม่ไปไหน
ไปตลาด
ก็อร่อย
ก็ไปตลาดบ้านม่วงนั่นแหละนึกว่าจะไปเจอกัน
อ้าวเหรออ้าวไม่เจอกัน
อืม
เผ็ดนิดนึง ไม่เผ็ด ไม่ได้จิ้ม ทอดมัน กินไหม ลองชิมก่อนละกันเนาะป้าแอนกลัวน้องไม่ชอบ
ได้แล้วปะ
ได้แล้ว
ถ้าไม่ชอบก็คายทิ้งอะ
แชร์
เป็นเหมือนลูกชิ้นอะ
สองห้าหนึ่งหนึ่งไม่มีสองห้าหนึ่งหนึ่งไม่ลอยแล้ว
เปิดแล้วนี่
ไม่ลอยแล้วอ่าเพิ่งจะเปิด
อ่าเก็บของก่อน
นั่น
เก็บอะไรลงกับปุ๊บ
นี่หันมาสวัสดีกล้องย่าหน่อยสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ไหว้ไหว้ไหว้
ไปสวยๆ
ไหว้สวัสดีค่ะ
โอเค
แม่นหยังเนาะเบิงเบิงเบิง